สวัสดีครับ นี่คือทะเลสุขุมวิทนะครับ จากที่ฝนตกมาครึ่งชั่วโมง เดี๋ยว เราไปดูตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้มันยังไม่ลึก อึ๊บ นี่นะครับ นี่ผมจอดติดไฟแดงอยู่นะเนี่ย <laughs> นึกว่านึกว่าเรือแสนแสบ ขับเร็วก็ไม่ได้ เกรงใจชาวบ้านเขา โอ้มีครึ่งเข่าอ่ะ เดี๋ยวดูซอยที่ผมจะไปนะ มีครึ่งเข่าอ่ะ ไม่ได้เรียกว่าน้ำท่วมนะ น้ำรอการระบาย <laughs> อันนี้เป็นสุขุมวิทสี่เก้านะครับ ไม่ถึงชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงอ่ะ น้ำท่วมที่ว่าดีกว่าฝนแรง <laughs> ถ้าน้ำไม่แห้ง ที่ว่าฝนแรงก็ยังดีกว่า ตรงนี้ก็ประมาณ ปิ่มปิ่ม ปิ่มปิ่มทางรถนี่ซอยขวามือนี่รู้เรื่องเลยค่ะ ถ้าเอามอไซค์มานะจบ มอไซค์นี่ก็คือไปไม่ได้ละแก๊ป เนี่ยซอยนี้ลึกสุด ขยะลอยขยะ เราต้องค่อยๆขับนะ น้ำดำปีอ่ะ คืออย่าดับก็พอ
โอ้ย BOY ถ้าติดอยู่ตรงนี้นะพี่ไม่เดินนะ
ถ้านั่งวินนะจบ คือตอนนี้รู้สึกว่าใต้ท้องนี่คือ จะคูดน้ำยังไงก็ไม่รู้อะ เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ลึกมากเลยนะ แต่ตรงนี้ต้องรีบๆ ไปได้ไหมล่ะโอ้โหขึ้นนู่นเลย โอ้ยอย่าลงมามันก็ เตรียมจมได้เลยฉะนั้นอ่ะ
ไปได้
มันไปได้ก็จริงเดี๋ยวน้ำมันจะเข้าไปพัดมัน <laughs> อารมณ์เหมือนเรือ พี่ลงไปบนกระจกก็ดิเหมือนเรือเลย เรือลุงตู่ต้องได้ใช้แล้วล่ะ เรือลำน้ำ <laughs> ลุงชอบใหญ่เลย <laughs> ทะเลกรุงเทพ ดีจังแฮะ
มองไม่เห็น
<laughs> มองไม่เห็น คือไปให้สุด ขอให้รถอย่าดับ <laughs> ไม่ได้หรอก อันนี้เหมือนเรือจริงๆนะเนี่ย คือถ้าคนไม่เคยมาเสี่ยงตกท่อแล้วเนี่ย คือ คือคนไม่รู้ทางไม่ชินอ่ะ บอลขึ้นขาขึ้นขา คนเดินก็ต้องระวังอ่ะ เดี๋ยวตกท่อมาแล้วยุ่งอีก สวัสดี สวัสดีโอ้พี่พี่ไลน์แมนพี่ไลน์แมน สวัสดี ที่นี่คือทะเลกรุงเทพ ถ้าพวกท่านอยากจะมาสัมผัส
มันไม่ถ้ามันเกิด
บรรยากาศแบบนี้
เรามาไม่ได้ เนาะ
ใช่ โปรดกรุณามาที่สุขุมวิทนะครับ เราจะมีบริการ รถลอยน้ำให้ท่าน ที่นี่ ใจดีขอแค่ฝนตกครึ่งชั่วโมง ท่านจะมีรถบริการลอยน้ำให้ท่านได้ขับเล่น ส่วนท่านได้สนใจนะครับ โอ้โหอันนี้เราเป็นท่อใหญ่แน่นอน ทำไมเป็นแบบนี้ ออกมาแล้วจ้า หมดแล้ว
น้ำท่วม
โอ
พายุโอ้
้
เห็นหน้าแม่ร้องเลย
หมดแล้วไม่สนุกเลย
โอ้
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 หมดเลย
อะโอ้โอ้โอ
หมดเลย มีแค่นี้เอง
้ โอ้โอ
แค่นี้แหละครับ
้
เอาบรรยากาศน้ำท่วมมาฝาก
โอ้โอ้
บ๊ายบาย
โอ้แม่กำลังกลับครับโอ้